ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะผมพบกับผม mrkenkcg Gaming นะครับอยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Sword Warrior นั่นเองครับผมเนื่องจากมี Skibidi อยู่ใน map แบบนี้นะผมเลยตามมาเล่น map แบบนี้นะฮะ <laughs> ซึ่งเกมเกมนี้นะผมก็จะมีระบบ quest ระบบต่อสู้อัตโนมัตินะผมก็จะมีความเหมือนอ่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรด status การเปลี่ยนอาวุธ แล้วก็การมี skill มีการ rebirth แล้วก็มีการอ่าใช้พวก artifact นะครับ แรกๆก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ราคาก็ <laughs> ได้เรื่องอยู่ครับกับของในเกมนี้นะ <laughs> ซึ่ง quest แรกของเราก็คือการผ่าน wave ที่สามนะผมก็แรกๆอาจจะยากหน่อยเนาะ มีแต่กิ่งไม้นะครับ ผมอัพเลือดไปก่อนแล้วจะได้ผ่านไปถึงตรงนั้นได้นะฮะ จะถึงแล้วยังไม่แน่ใจเลย <laughs> กิ่งไม้แบบ damage น้อยน้อยนะฮะ <laughs> เอื้อตายแล้วโอ้โหตายแล้วนะครับ ตอนนี้ขอสุ่มหน่อยดีกว่าฮะ อันไหนได้บ้างเนี่ย อืม อันนี้น่าจะกดได้ มันยังไม่มีไม่เพียงพออ่ะ อ๋อ ต้องสุกดสามครั้งอ่ะกดทีเดียวแล้ว นะครับ ปึ๊บ กดไปฮะ ได้อะไรเอ่ย โอ้ ดาบโจรสลัดครับผม มหากาพย์ โอ้ ถือว่าดวงดีอยู่นะฮะ อันนี้ อืม เอ๊ะ ไอ้นี่ได้ rebirth ได้แล้วนี่ ลอง rebirth หน่อยสิ ได้ โอ้ ได้แต้ม skill ครับ เดี๋ยวส่ง quest เอาเพชร โอ้หกสิบเองเหรอเนี่ย ตายแล้วครับ ได้ อ่า เรามี boost จากการส่งมาเนาะ ก็ใช้ไปเลยด้านนะครับ ได้แต้ม skill มาผม เดี๋ยวปล่อย auto ไปก่อน เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในครับผมว่าแต้ม skill ที่เราได้มานั้นทำอะไรได้ครับ โอ้ ก็มีสอง skill นะ มีลมกดกับใบปลิว <laughs> อ่า อัพเป็นลมกดแล้วกันได้ไหมลบเอาอัพอย่างงี้โอเคครับ แล้วก็ใส่ โอเค skill cooldown โอ้ นานนะครับ แต่อัตโนมัติเกมนี้ไม่มีให้ อ่าใช้ skill ให้นะครับ ก็ ซื้อสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ <laughs> ใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่าการอุดหนุนเกมนะครับผม <laughs> อันนี้ quest ของ Skibidi ผมเดี๋ยว เราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะ เข้ามาแล้วครับ นี่ครับกด auto ไปเลยครับ auto skill auto เลย มีเพื่อนอยู่ด้วยครับผม อืม น่าจะ โหดอยู่เหมือนกันครับ เพื่อนเรา ใช่ครับ เพื่อนโหดฮะ โอ้โห เขาเอาไปหมดเลยครับกับตัวนี้เราก็ อืม ไม่ค่อยไหวฮะ ตัวเรา อ๋อ ได้เหรียญครับผม กับกิจกรรมนี้มันได้เหรียญนะครับ เออ <laughs> ตายฮะ เออ เดี๋ยวไปดูซิเหรียญมันซื้ออะไรได้บ้าง อ๋อ ไว้แลกครับผม อืมโหแต่ใช้เยอะมากเลย ถ้างั้นก็ สัก หน่อยละกัน <laughs> เนี่ยแหละครับผมการสนับสนุนเกมดีนะฮะ <laughs> อ่าไหนดูซิเรียกอะไรบ้างมีโอ้เคียวครับผมเอาเคียวมาเลยกัน ช่วยรีมแรงนะครับนี่โอ้เคียวเท่มากเลยครับ แล้วก็เป็นอ่า camera lens แล้วกันครับบวก critical damage กับบวก critical อัตราคินะครับนี่ครับใส่เลยฮะ ต่อไปก็เคียวครับผม นี่เป็นเคียวของ Speaker Man ครับผมนี่มีดนตรีบินอยู่ตรงปลายเคียวครับเท่ครับเท่เอออันอื่นได้อีกไหมอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองไปลอง damage กันดีกว่านะฮะ เป็นเคียวที่น่าจะเล่นกับบทนี้น่าจะโอเคครับนี่ครับโอ้ damage ขึ้นมาเยอะเลยครับผม นี่โอ้โหติดคีทีนึงครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นอัพ damage ล้วนนะครับผมเพื่อเคลียร์ดามเขาเรียกนะใช้ damage ในการเคลียร์มอนที่ไวขึ้นนะครับฟันทีเดียวให้ตายไปเลย ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเรามาช่วยนายแล้วสงครามครั้งนี้ไม่มีแค่พวกนายเท่านั้นมีเราอีกต่างหาก นะครับบอกเลยเดี๋ยวอัพ อี เอ็กซ์ พี ไปอีกหน่อยอ่าโอเค คูณ เอ็กซ์ พี ไปเยอะๆครับผมจะได้อัพรับเยอะๆหน่อยนี่ สบายครับผมตอนนี้ <laughs> ได้เคียวมาทีหนึ่ง <laughs> ฟันไว้ครับแต่ก็ฟันตัวใหญ่ๆบางตัวก็ไม่ค่อยเข้าโอ๊ะตาย <laughs> นี่ก็ ผ่านมาสักพักแล้วนะผมก็ฟาร์มมาหลายรอบแล้วจุติไปหลายรอบแล้วนะผมตอนนี้ก็ เริ่มแรงครับผม นะ แต่ก็ ยังสู้ Skibidi ไม่ได้นะผมก็ต้องมาฟาร์มธรรมดาไปก่อนเนาะ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ rebirth ผมต้องการเวลหกสิบนะผมกับการ rebirth ครั้งที่เก้านะฮะ ก็ ใช้เวลามาประมาณหนึ่งแล้วครับ <laughs> ในการฟาร์มนะฮะก็คูณ เอ็กซ์ พี ดีนะครับผมก็ฟาร์มง่ายขึ้น แรกๆนะวันเดวแรกๆหลังๆก็มีความหนืดนะครับผม ก็ดูเหมือนว่าใกล้จะ เฮ้ยเกือบ <laughs> นึกว่าจะนึกว่าจะตายแล้วนะ ไปเลยครับต่อครับนี่ฟาร์มไปก่อนเอาเวลครับขอหกสิบได้ไหมเพื่อนหกสิบอ่ะก่อนตายได้ไหมเพื่อน นิดนึงอ่ะนิดนึงได้ไหมอ่ะเอ้ยได้อยู่ครับ น่าจะได้ประมาณ wave นี้ละมั้งเนี่ยหรือมันก็ได้อีก wave นึงหรือเปล่านะ ได้อยู่ครับได้อยู่หกสิบก่อนหกสิบก่อนอีกนิดนึง อีกนิดนึงเพื่อน อีกนิดนึง ตรงนี้น่าได้โอเคครับผมหกสิบแล้วนี่ กดรีครับผมแล้วก็ยอมตายครับให้เขาตีเออ quest ให้ผมไป summon นะฮะ โอ้ ไหนดูสิขอดูตัว summon ของเกมนี้หน่อย อ่าเป็นพ่อมดครับผมตัวแรก อ่าได้พลังของเขาคืออะไรอ่ะ อ๋อจะ teleport เราไปที่ wave ที่ยี่สิบเลยครับผมโอ้ดีดีครับอย่างนี้ก็เท่ากับว่าฟาร์มเร็วขึ้นนะฮะไหนลองไปลองกันหน่อยนะครับผม เนี่ยเข้ามาแล้วอ๋อนี่ไง warp ใช่ไหม เฮ้ย warp ครับผมเออเจ๋งครับอย่างนี้นี่ครับโอ้ อี เอ็กซ์ พี ก็คูณขึ้นมาอีกครับเพราะว่าตัวด่านแรกๆ อี เอ็กซ์ พี น้อยเนาะ พอประมาณ wave ประมาณนี้ก็คือ อี เอ็กซ์ พี กำลังดีกับเรานะครับนี่ครับก็อัพ damage ไปก่อนนะฮะ เอออย่างนี้สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดผมตายรอบนี้เนี่ยผมกะจะไปลองสู้กับ Skibidi อีกรอบนึงนะผมน่าจะไหวแล้วนะฮะในความคิดของผมนะเพราะตอนนี้เราก็เวลเยอะกว่าตอนแรกแล้วนะครับผม แล้วก็ไหนจะ stat ไหนจากการที่เรามีฮีโร่เข้ามาช่วยอีกแต่ฮีโร่ก็ไม่ได้ช่วยสู้เนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเราตัวคนเดียวก็ไหวครับ อันนี้เราด่านที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้าต่อเลยครับ ไหวอยู่ฮะ สบายสบายครับฟันทีเดียวแต่โดนลุมเนี่ยไหวไหมไหวอยู่ครับนี่ เวฟที่ยี่สิบห้าครับผม แต่เราก็ใกล้แล้วครับใกล้จะสู่ขีดแล้วครับ เลือดเหลือแค่หนึ่งครับผมเนี่ยอันนี้น่าจะไม่รอดแล้ว เออเอ้ยเอารอดอีก <laughs> เออเขายังเขายังให้ผมรอดนะ แต่ก็เว็บนี้น่าจะ ไม่รอดแล้วหรือเปล่านะเออเนี่ยตายแล้วไปเดี๋ยวเราไปลองกับ Skibidi กันเลยดีกว่า เนี่ยผมเข้ามาแล้วฮะ นี่โอ้โห damage ของเราครับ นี่โอ้โห สบายครับแรกๆ แต่ก็ เวลก็สำหรับผมว่าไม่ได้เยอะนะหมายถึงว่ากับการมาฟาร์มกับ map ธรรมดากับ map อย่างเงี้ย map Skibidi เวลไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมแต่เป็นการฟาร์มเหรียญเนาะ นะครับ แล้วก็ตีมันไม่ค่อยตายด้วยน่าจะต้องอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับผมกว่าจะแบบฟาร์มพวกนี้ได้สบายนะ แต่ไม่รู้ว่าอีเวนต์จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะครับ อ่าครับ wave ที่สี่ครับ wave ที่ห้าเอาเป็นบอสครับผม เป็นพระเจ้าแห่งส้วมครับเออหลบหลบโอ้โอ้ ตายแล้ว <laughs> หลบไม่ทันโอ้ผมว่าวันนี้เอาไว้พอแค่นี้กันดีกว่านะผมยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะผมยังไงก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ